าวภูไท ครับ ก็ก่อนอื่นนั้นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ สำหรับอาจารย์นักดนตรีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็โดยลูกหลานนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องพวกเราชาวบ้านกลางนะครับ โดยเลือดเนื้อเชื้อไขของชนเผ่าภูไทนะครับ สำหรับมือพิณนะครับ คุณครูจักริด สมเทพนะครับ หรือว่าครูโป้งนะครับ และกลองสามนะครับ สามารถที่จะโซโล่หรือว่านำเสนอนะครับ ในส่วนของท่าฟ้อนรำได้นะครับ และก็สำหรับกลองรำมะนานะครับ น้องดนุสรณ์ จำได้หงนะครับ น้องพิษณุ แสงสั้นนะครับ หรือว่าน้องโฟม น้องเฟสนะครับ อันนี้คือในส่วนของชื่อนะครับ อาจารย์นักดนตรีนะครับ และก็ต่อมานะครับ คณะกลองหางกลองยาวนะครับ ก็จะท่าน สบต. สุภชัย สมอุดมนะครับ ท่าน สบต. รัศมี